สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดียเอง วันนี้มาแนะนำแบรนด์ชื่อ The History of Whoo เดียไปลองใช้ของแม่มาแม่ใช้ของเป็นตัวสีม่วงแบบนี้นะเดียก็เลยแบบกลับกันก็ไปใช้ของแม่แล้วมันก็ดี เดียติดต่อพนักงานขายไว้ที่ชื่อว่าคุณปัด ก็คุยผ่านไลน์ว่าผิวแบบเดียเนี่ยผิวผสม อย่างนี้อย่างนี้เอ่อจะใช้เป็นอันไหนดี คุณปัดก็แนะนำดีมากๆ แล้วก็เลยจองครีมไว้กับคุณปัด แล้วก็บอกคุณปัดว่าเออเดี๋ยววันนี้จะมารับครีมไปดูกันเลยค่ะ ก่อนไป The History of Whoo ก็แวะแม็กกรุบกรุบ เรียบร้อยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปที่วูกันเลยค่ะ ช้อปปิ้งก็จะ happy นิดนึง สวัสดีค่ะ อันนี้พี่ปัดนะคะ
ค่ะพี่ปัดค่ะอันนั้น
อันพี่จุ๊บ สวัสดีค่ะ นี่ที่เดียสั่งไว้
อันนี้ที่คุณเดียสั่งไว้ค่ะ
กับพี่ปัด
เดียจะเปิดให้ดูนะคะ ปึ๊บค่ะ
เซ็ต Limited Edition
โอ้แซฟ Limited Edition สวยมากๆเลยค่ะ ปึ๊บค่ะแต่บังเอิญปัดติดไว้ให้คุณเดียเลยค่ะ เพราะว่าจะได้ใช้เลย
ค่ะ ก็จะเป็น
อัน
ลงตามเบอร์ได้เลย
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ ใครอยากได้ของพิเศษอย่างนี้ก็ติดต่อมาได้ที่พี่ปัด <laughs> สาขาเดอะมอลล์บางกะปินะคะ
ค่ะ คุณเดียน่ารักมากๆเลย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
อ่า อันนี้นะคะ ค่ะ นี่เลยค่ะ
จัดเต็ม
อันนี้เป็นจายุนครีมนะคะ แล้วก็วิปเซต
โอเค
ค่ะ
เรียบร้อยนะคะทุกคน แถมเอ่อพี่ปัดแล้วก็พี่จุ๊บขายเก่งมากๆ จนเราต้องซื้อครีมกันแดดมาเพิ่มนะคะ เดี๋ยวกลับไปเปิดของที่บ้านให้ทุกคนดู และนี่ก็คือครีมทั้งหมดที่เดียลงทุนไปกับใบหน้าของเดียนะคะ เดียได้ลองใช้แล้วมันดีจริงๆ ไม่ได้ได้ค่าคอมนะคะทุกคนแต่ว่าอยากแนะนำให้ทุกคนได้ลองกัน เนื้อครีมเขาก็หอมคุณภาพดีมากก็คุ้มกับราคา นอกเหนือจากเซตที่เดียซื้อแล้ว เดียก็ไปตำครีมกันแดดมาเพิ่มนะคะ ตัวนี้มันจะเป็น เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก เนื้อครีมมันก็จะ matte ไปกับผิว แล้วก็มีความ glow นิดนึง ก็เลยต้องซื้อมาลองนี่เดี๋ยวจะลองเนื้อให้ดู เป็นอย่างนี้ ทาไปมันก็จะเหมือนครีมกันแดดทั่วไป แต่ว่าอันนี้มันจะมีความพอมันเซ็ตตัวแล้วมันจะมีความ matte แล้วก็ glow เข้าไปกับผิวนะคะ อันนี้ที่เดียซื้อก็เป็น limited เก้าสิบ มิลลิลิตร แต่ว่ามันได้เยอะมากๆ ก็คุ้มมากๆเลยสำหรับราคานี้ นี่ครีมของเขา แล้วขวดก็คือแบบสวยมาก แล้วก็จะเก็บ ปิดใส่กล่องเอาไว้ก่อน มันอยู่ได้นานถึงสามปีเลยนะคะ แล้วเดียก็จะใช้แบบพวกตัวเล็กๆที่แบบเขาสมนาคุณมา นี่ครีมที่เดียซื้อมาขวดใหญ่ก็จะเป็นเนื้อครีมประมาณนี้นะคะ ใครที่สนใจก็ search The History of Whoo หรือว่าเข้าไปดูที่เพจได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ใครยังไม่ได้กดติดตามกดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เพิ่มเติมให้นิดนึงนะคะสำหรับใครที่สนใจแบรนด์ The History of Whoo เขาไม่ได้มีแค่ครีมที่เดียซื้อนะคะ อย่างนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องสำอางก็มีนะคะ แล้วก็ครีมมีหลายสูตรมากๆ ทุกคนก็ต้องไปเลือกดูสูตรที่ตัวเองอยากจะใช้อันที่เหมาะกับผิวตัวเอง แล้วก็อยากแก้ปัญหาส่วนไหนก็ไปดูกันได้เลยนะคะ